อ่ะสสก็เลี่ยนงุ่นได้ปะพรรครัฐบาลสเปนออกกฎเข้มห้ามสมาชิกซื้อบริการทางเลศพูด หลังมีข่าวฉาวว่าสมาชิกระดับสูงในพรรคพัวพันคดีคอร์รัปชันแถมก็ตีกะสี่หลู่อีกด้วย 6 กรกฎาคมนะคะสำนักข่าว AFP รายงานว่าเพโดรซานเชสนะคะนายกรัฐมนตรีสเปนออกกฎห้ามไม่ให้สมาชิกในพรรคนะคะตีกะสี่หลู่ค่ะสืบเนื่องจากที่นายชานตอสเตอร์อ้าวพูดผิดนายซานตอสค่ะเชอร์ดันนี่นามสกุลอย่างนี้นะคะนายชานตอสเชอร์ดันนะคะสมาชิกระดับสูงของพรรคค่ะกำลังถูกสอบสวนข้อหาคอร์รัปชันและก็ตีกะสี่หลู่ด้วยซึ่งทางพรรคสังคมนิยมนะคะซึ่งเป็นพรรครัฐบาลระบุว่าทางพรรคเนี่ยได้แบนการขอการยอมรับหรือการได้รับการเล็ดยุดเพื่อแลกกับเงินนี่เป็นประโยคใหม่แลกกับการขายบริการทางเล็ดพูดก็คือการ รับการเล็ดยุดเพื่อแลกกับเงินและผู้ฝ่าฝืนนะคะจะถูกลงโทษระดับสูงสุดทางนายกบอกว่าหากพวกเราเชื่อว่าร่างกายของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีไว้ซื้อขายทางพรรคเราก็ไม่สามารถยอมรับการกระทำที่ย้อนแย้งได้ทั้งนี้นะคะนายซานเชสนะคะต้องเผชิญกับปัญหาด้านความนิยมสืบเนื่องจากข้อกล่าวหาดังกล่าวนะคะเขาได้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ลาออกค่ะกูออกแล้วกูเอาอะไรแดก พร้อมกับระบุด้วยว่ากัปตันจะไม่สละเรือเพียงแค่เห็นคลื่นลมแรงแต่เขาจะอยู่คุมเรือจนกว่าจะผ่านพายุไปได้คมเกินจริงๆก็แอบตีกระสี่หลู่ได้แต่อย่าให้ใครรู้เท่านั้นแหละเพราะถ้าไม่รู้ก็คือไม่ผิดและคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัดสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ